สวัสดีครับวันนี้เราจะพาท่านไปทำน้ำพริกกากหมูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันที่ต้องทำว่ามีอะไรบ้างนะครับ แห้งนะครับพริกแห้งสีแดงเนี่ยครับ ให้รสเผ็ดเผ็ดจัดจัดเลยนะครับ พริกแล้วก็นำมาคั่วนะครับ โอ้พริกนำมาปั่นครับ พริกที่ปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับตามด้วยมะขามเปียกนะครับ มะขามเปียกที่เราซื้อตามร้านเนี่ยครับซื้อตามตลาดนะครับ มะขามเปียก ก็น้ำตาลนะครับน้ำตาลปี๊บนะครับตัวหลักเลยนะครับเป็นน้ำตาลปี๊บ ครับเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับทำน้ำพริกกากหมูเนี่ยนะครับเราก็ทำหอมกับกระเทียม ที่เราเจียวเรียบร้อยแล้วนะครับลงมาเจียวบักคลุกเคล้าเข้ากัน นะครับ อ่าตอนนี้นะครับเราก็เอาพริกนะครับ ลงมา เจียวพร้อมกับกระเทียมพร้อมกับหอมนะครับ อ่าเราจะมาผัดเข้าร่วมกันนะครับ ครับจากนั้นเราก็เตรียมน้ำตาลปี๊บลงมานะครับแล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายลงไปนะครับ น้ำตาลทรายลงไปสองทัพพีนะครับ จากนั้นก็ใส่ น้ำมะขามเปียกนะครับ จากนั้นเราก็จะคนคนเข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตั้งไว้ให้เดือดให้มัน ร้อนๆแล้วก็คนนะครับคลุกให้มันเข้ากันรอ วัตถุดิบหลัก วัตถุดิบหลักเราก็จะลงมานะครับ เนี่ยครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับตั้งไว้สักพักหนึ่งนะครับเพื่อให้ ความร้อนมัน ทั่วถึงนะครับ เจียวจะได้เหนียวนะครับจากนั้นเราจะได้ นำกากหมูลงมานะครับ ครับจากนั้นเราก็นำกากหมู นะครับมาลงครับ ครับคนเข้าไปนะครับ เริ่มจะออกมาเป็นน้ำพริกกากหมูแล้วนะครับ ครับคลุกให้เข้ากันนะครับ ก็เท่านี้นะครับก็ เป็นน้ำพริกเผานะครับ ป้าต่ายรสเผ็ดระเบิดนะครับ น้ำพริกกากหมูนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตาม ขอบคุณครับ